สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผม ManyBlack จาก The Sack Team นะครับผมกับคลิปที่ผมจะมาเล่นเกม Home Sweet Home Survive กับตี้เดิมครับคือตี้พี่คิวนั่นเองครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่ผ่านมานะครับ มาดูกันว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างจะชนะผีหรือเปล่า หรือจะโดนผีฆ่าหรือเปล่านะผมไปดูกันเลยครับ
เฮ้ยกดแล้วกดแล้วเอาไงเอาไง
แล้วก็แล้ว
เอาเลยพี่
หนึ่งสองสาม
สอง ไป
เงียบ
ขอเล่นพี่ปิงนะ
ผีกดออก อุ้ยดันใหม่ดันใหม่ มันลมวือๆอยู่นะ
ลมหอนลมหอน
ดันใหม่เนี่ยบอกแล้ว
อะไรคือการเกิดแล้วหน้าจุ่มสังกะสี
เขาทำไมอ่ะ
อะไรคือการเกิดใกล้ตูดนิพาเลยเนี่ย
เขาให้ดู
เกิดไม่หลุดเลย
ลงไปเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
ให้ลึกเข้าไปข้างใน
ประตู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 
อุ้ย
เฮ้ยเข็มสัญญาณอยู่นี่
ไปไม่ทันแน่เลยว่ะ
อีมันกดไม่ได้
ใช่ เอ้า
อะไรนะพี่
อีมันกลิช
เฮ้ย
เอ้าใครปิดประตู <laughs> พี่เบโด
ผี เฮ้ย
เฮ้ย save ได้เยอะอยู่ตัวยู
ผีของผม
save ได้หมดเลยตัวยู save ได้หมดเลย
อ๋อผีไม่เอาผมแล้ว
เขาเมา
ผีไม่เอา
ผีไล่นิ
น้อง
ผม
พาปะ
คุณไม่แซบไงครับ
ใช่
เฮ้ยทำไมน้องไม่เซฟอ่ะ
เรามันไม่แซบไงครับ
โอ้ยโอ้โห มีแบบรอนำ
เฮ้ย
ปิ๊งควรจะสำเนียกตัวเองว่า stamina หนึ่งนะปิ๊งนะ
เอาเหรอ
เรานิพา <laughs>
ก็หน้าไม่แดงเหรอครับน้องๆก็ดูด้วยละกันใครหน้า
โอ้
เออแต่ไอคน
แดง
stamina สองหน้าแดงไปแล้วคืออะไรวะเนี่ย
หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
อือหืออยู่แม่อยู่เสือเนี่ย
เฮ้ย
ยายอยู่นู่นว้าว
อุ้ยผีอยู่นี่เฟดแล้วเฟดแล้วผีเฟดนะ
เป็ดมาน้อง
เฮ้ยอยู่นี่ เฟดอ้อมมา โอเคอยู่กับปิงอ๋อโอเคไปนู่นแล้วไปตัวยู
โอ้ยมาแล้ว
เซตนี่อยู่นะ
เข้าไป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 เดี๋ยวแม่ดักให้แม่ดักให้
โอเคเข้าแล้ว
เซตสารอยู่นะ
อ่า
เอามันอาตาม
โอ้ยกันแตกออกไปแล้ว
เอาตายแล้วนี่พากู แม่งได้แต่ตะปู
ผมก็ได้แต่ตะปูเหมือนกัน
หน้าไม่แดงยังมีแรงวิ่งเอสจัดไป
ไม่ได้
อยู่ข้างบนแล้วน่ะเขาจูกันข้างบนแล้วน่ะเข็มอยู่ข้างล่างเนี่ย
อุ้ยน้ำมนต์สามยำ
เข็มหายไปแล้ว
แมนมึงวางไว้เลยนะเข็มอะ
หนึ่ง ได้อยู่
<laughs> ไม่พี่เนี่ยเดี๋ยว
ไม่เห็นน่ะ
<laughs> ตีตกมือ
เอ็ดอยู่ไหนอะ
อุ้ย
พี่เป๊กพี่เป๊กอยู่นี่เลย
ไม่ช่วยไม่ได้เอสช่วยไม่ได้แล้วเฮ้ยเขาเล่นไวจัดเลยเว้ยเอสเมื่อกี้เนี้ย
เออ เอ้ยไปหาของทำพิธีเลยไปหาของทำพิธีเลย
เออได้แล้วเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้ทิ้งช่วยเอสไป
แตกแตก
เฮ้ย
หายแล้ว
นุ่มนิ่ม
แม่ระวังแม่ระวัง
ครับ
นุ่มนิ่มอ่ะนิพาคนเนี้ยนุ่มนิ่มว่ะ
สุดที่
เอาคนสวดเอาคนสวด
เลย
มาแล้ว
เออ นั่นน่ะจะตายวะ
แมนวางแมนวางวางไว้วางไว้
ผมเซตนี่อยู่นะ
โดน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  ต้องชุบแล้วไม่งั้นเลือดออกแล้ว
โอ๊ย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 
โอเคอุ้ยหนืด กำลังวิ่งไปนะ ได้กี่ทีไหวปะ
ไหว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 
โอเคพี่แมน
ชุบให้ครับ
เฮ้ยทำไมไฟพี่แมนเป็นสีฟ้า
โดนโดนโดนยังอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ชุบไวไงล่ะ
อ๋อ อ๋อ สีฟ้าแล้วไฟเป็นสีฟ้า ชุบไว้แล้วไฟเป็นสีฟ้า
แล้วบอกนะกำลังจะไปเอายา
ใช่
โอ๊ยเขาต้องมาซ้ำ
โคตรเท่
พี่เมนซับซับหน่อยจะฉีดยา
เขาไปซ้ำจริงเขาไปซ้ำจริง
อยู่กับแม่อยู่กับแม่ ถอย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 
โอเค
ได้ปะ
เสร็จพอดี
ไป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  หนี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 
นี่สไลด์โต๊ะสไลด์โต๊ะ หายุ่งหายากัน
โอ๊ย
กลับไปหากลับไปหากลับไปหา
เจอน้อง
โอ้ no เละเทะแล้ว กูเนี่ยเละเทะ
ได้อยู่นะอยู่ทำดีอยู่นะ
โอ๊ยเปิดโลกอีกแล้วโอ๊ยเปิดโลกเก่ง
ซี่ยังไม่ได้เซตไง
น่าจะซ้ำเอสต่อว่ะ
หา เจอแต่ตะปูอ่ะ
ใช่ เอาบ้านเล็กนะระวัง
เฮ้ยพี่
พี่เทียนนี่มีตะปูแล้วนะต้องการแค่ธูป
เฮียละ
เฮ้ยแปะไม่ได้เอสตรงเนี้ย
เขาหลงเขาหลงเขาหลง
โอเค
เอสซ่อนไปเลยก็ได้เอสซ่อนไปเลยก็ได้เดี๋ยวเขากลับมาไล่แม่ต่อ
เปลี่ยนยังอ่ะ
เฟดอยู่เฟดอยู่ หาย
มาจริงมาจริง ไปแล้วไปแล้วไปหาแม่แล้ว เฟดแล้ว
สวดอยู่สวดอยู่
หาย
เฟดแล้วนะ ไปหาแม่ไปหาแม่
อุ้ยอยู่กับผม
นี่อยู่นี่
อ้าวไปไหนแล้วไม่ได้อยู่นะไปแล้วไปแล้ว
กล่องทองอยู่เนี่ยกล่องทองอยู่เนี่ย
สวย
ลงไปหาออฟว่ะ
อุ้ยไม่ใช่ออฟโอ้โห
เอาไปใช่ออฟ
สวยขนาดนี้เรียกผมออฟ
มันเป็นบ้าไปแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นบ้าไปแล้ว
เขามองไม่เห็น
มันเบลแพดเก่ามันจิ้มรัวๆเลย อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนหน้าแดงหน้าแดงหมายถึงมันนะหน้าแดง
มีวิธีไหนใกล้เสร็จแล้วบ้างนะ
อ่า
ไม่รู้
เดี๋ยวผมช่วยพี่แมนส่งก่อน
อย่าเรียกพี่ว่ายาม
เฮ้ยโดนตีไม่ได้แล้ว
เรียกพี่ว่ารักษาความปลอดภัย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อะไรกัน มีลูกมีกล้องปะ
มีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เห็นน้ำปะเห็นคนน้ำปะ
เห็น
นี่ จื้อ
อุ้ยมันกดจึกพอดี
โซต่อเลยละกัน
กำลังจะเซต
จุดเลยพี่อันนี้จุดเลยพี่อันนี้จุดเลยพี่
จุดได้จุดเลยจะตายแล้วจะตายแล้วอีกทีหนึ่งตาย
อีกพี่ที่หนึ่งเพิ่งเซตอ่ะ
นี่นี่อยู่นี่ แต่เขาต้องมาโซน
น่าจะ
เดี๋ยวละกัน
น่าจะเล่นเป็นสองนะเอ็ดพีตะปูปะสวย
มีโล่ดำว่ะ
เฮ้ยประค
แย่แล้วโว้วตายเด้อ
เอสเดินไปเข้าเอสต้องเข้าตู้
ำหลบไปก่อนเอส ตัวนั้นแหละหลบไปก่อนหลบไปก่อน
พี่คิวตายเหรอ
ลองหุ่นด้วย ใช่ใช่พี่
ตายแล้ว
ตาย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 แล้ว
ให้กูตายเหอะไล่ขนาดนี้ให้กูตายเหอะ เฮ้ยบั๊กอะ
มาแล้ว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 
หน้าจอแม่บั๊กว่ะ
เขาเฟดเขาเฟด เขาเฟดแล้ว
อยู่กับผมอะ
ไปละครับ
เฮ้ยเซมิน่าน้อยดีกว่า
เออสิ
สวดอยู่สวดอยู่
พี่คิวเกิดมาแล้วนะพี่
สวดเลยสวดเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่เดี๋ยวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแมนวางวิญญาณกูลงเดี๋ยวนี้
<laughs>
วางวิญญาณกูลงเดี๋ยวนี้
อุ้ย
โอเค
ไปละ
รอเอสแบบ99 ก่อน
เขาอยู่กับผม เขาอยู่นี่ ไปทางไหนดีวะเอานี่แล้วกัน
พี่แมนพี่แมนถือไว้พี่แมนถือไว้อย่างเดียวพอแต่ไม่ต้องชกพี่เดี๋ยวเลขหมด
อ้าววางมาแล้วอ่ะ
เขาอยู่กับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวดไปก่อนก็ได้สวดกันไปก่อนก็ได้
สไปก่อนสไปก่อนเด้อสไปก่อนเด้อ
ทิ้งไว้ทิ้งไว้วิญญาณอะ
สดอยู่
โอ้ย
หน้าแดงแล้วน่ะ
สบาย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 
สบายจริงเปล่า
จริงพี่จริงพี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ของมันนี่คือ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เชื่อใจในตัวผมดิทุกคน
เท่าไหร่แล้วเอส
50จ้า
สวย เฮ้ยหนุ่ม โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กับพี่ได้อยู่ได้อยู่
มาอมวิญญาณได้แล้วมั้งเนี่ยมาอมคนหนึ่งนี่
ต้องอมแล้วต้องอมแล้ว
ต้องอมละอม
อุ้ยกันแตกไปแล้ว
ต้องอมต้องอมเลยกันแตกอมเลย
เฮ้ยตรงนี้สองเอ้าตรงวิญญาณอยู่นี่เนี่ย
ต้องชุบแล้วด้วย
จุดเลยก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ชุบ
ผมวิ่งติดแล้ว
ชุบชุบ
เลยก็ได้เพราะว่าคนนั้นกันแตกแล้วอะ
พี่แมนพี่แมน
ผมกันแตกไปแล้วนะ
เลยพี่
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ไปแบงรีบแล้ว โดนปัดคอ
<laughs> ไป
รอดกูจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยพี่แมนแย่แล้ว
เอ้า ทำไงดี
แย่แล้วกู
ชุบชุบชุบเลยพี่ชุบเลยพี่
อ่าชุบแล้วต้องจุดสักคนหนึ่ง ไม่งั้นจะแตกตาม
20 วิ
จุดก่อนก็ได้พี่หรือชุบก่อนก็ได้เอ้ยจุดพี่แมนมีชุบไว
ชุบอะชุบเลย
มา
อุ้ยโคตรไว แล้วก็ไปจุดเลยพี่ผมของผมไม่ต้องรอก็ได้พี่
โอ้โหหน้าจอกูบัก จุดเลยจุดเลยจุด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 
บักห่านี่
อ่าแม่แม่ต้องออก
ยูริไปจุดหน่อยเฮ้ย พี่แมนไปชุบก่อนดีกว่าโอเคได้อยู่ได้อยู่พี่
ได้อยู่ได้อยู่
ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยใกล้พิธีพอดีเลย
ชุบแล้วจุดเลยนะ
โอเคพี่
จุดเลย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 
ฟื้นละ
ตุ๊บ
สวยพี่
เออดีมาก
อยู่ตัวโยอยู่ตัวโย
ไม่มีของเลยว่ะแป๊บนึง
อาจจะเดี๋ยวเปิดให้คนที่เจ็บออกก่อนนะ
อืม อืม99ไว้รอเลยก็ได้ใครเจ็บก็วิ่งออกเลย
เอสเอสเอสอยู่กับพี่แมน
ไม่นะ
เดี๋ยวนะหาของให้อยู่
ประคำอะประคำเท่าไหร่ไม่รู้อะ
เปิดโลแล้ว
ประคำสองตรงตัวยูนะประคำสอง
ตายซะ
เดี๋ยวต้องออกก่อนไม่งั้นแตก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย ประตูอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวยังไม่เกิดเกิดแล้วเกิดแล้วแม่เปิดให้แม่เปิดให้ประตู
ตีช่วยอยู่เอส เอสได้ปะ
มาเลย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 
ได้ได้ได้กำลังไปประตู
แล้วจะเปิดโลแล้วทีเนี้ยไม่เปิดว่ะไล่เอส
ประคำหนึ่งเมื่อกี้โดนไปทีหนึ่ง
อ๋อผมแล้วพี่
โอเค
ไม่ไหวแล้วว่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันจะไล่ปิ้งเนี่ย
รอรออย่าไม่รอมันก่อนนะ
อยู่นี่อยู่นี่
ฮะ
เอาออกมาแล้วเหรอ
ใช่
มาอยู่กับผมพี่
เดี๋ยวหาประตูก่อน
เปิดประตู อีกบานเปิดให้หน่อยหายหน่อย
รอมันยังไม่ขึ้นเลยประตูแป๊บนึงดิ
อุ้ยเฮ้ยทางตัน
โอ้ข้างบนนู่นเลยอ่ะกำลังวิ่งไป
ได้อยู่ผีอยู่โอ้โหอยู่ตรงนี้กันพอดีด้วย
หายแล้ว
เปิดให้หน่อยนะได้อยู่อีกที สวย
ไปแล้วต้องออกแล้ว
ไปเปิดประตูให้หน่อย
เดี๋ยวเหอะมึงเนี่ย
แม่เปิดแล้วแม่เปิดแล้วแม่เปิดแล้ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
99แล้ว
สักครั้งไป คืบคลาน
ตามตามบิงตามบิงอยู่ข้างหลังอยู่ตรงศาลอยู่ตรงศาล
โดยตำรวจ เห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยผีไม่เห็นผม
เฟดแล้วเฟดแล้วเฟดแล้ว
ดีแล้วมันไม่เห็นนะ
อ่ะเก้าเก้าแล้วพี่
แสดง
ไม่ทันแล้ว
เอา ชิบหายแล้ว
เอ้ย อ้าวพี่
ผม กด E ปุ๊บมันไป
เพลงมานี่เพลงมานี่
นี่ไง
เลย
เฮ้ยไม่
เพลง มานี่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 
โอเคมันไม่ได้ฆ่าผม
ตาย
อ้าว
เองออกไปซะออกซะ
โอ้โหมีคนแกล้งว่ะ
อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ฆ่าผมว่ะ
อยู่บนหัวกูเนี่ยผีอ่ะ
ใจแค้นเปล่า สวยโดนปะโดน
ผี โดนดิทำไมจะไม่โดนใครเห็นก็ว่าโดน
เฮ้ยน่าเล่นบ้างว่ะยูริรถคู่ดาวอ่ะน่าเล่นบ้างว่ะ
เหมือนศาสตร์มืด
น่าจะปวดมากๆเลยพี่เพราะมันล้างไม่ได้ด้วยถ้าหันก็แจะเข้าให้
โล่โล่โล่ดิโล่ดิโล่ดิ
เฮ้ย
เฮ้อ
เฮ้ยเฮ้ยกลัวเฮ้ย
เฮ้อ เฮ้อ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 เอาเดินไปไหนวะนะเดินไปไหนนะ
เอาหน้าถูกกำแพง เข้าตู้ไหม
นั่นน่ะไอ้ไม่โดนว่ะ
ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
ผมเห็นนักสู้กำประคำออกไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
กด E ปุ๊บมันไปเลยอ่ะ
<laughs> นักสู้
เห็น
ถ้าเห็น
ลุง
พี่เบนวิ่ง
ประตูมันแบบ
ยามเป็นนักสู้
ตู้แล้วล่ะ
เห็นประตูมันแง้มแบบนิดนึงอ่ะแบบเห็นสีเขียวๆข้างในอ่ะคืออย่าแตะเลยคือเพื่อนเก้าเก้าให้แล้วเฮ้ยแต่เอาเรื่องอยู่นะชุบโคตรไวเลย
อุ้ย แต่พี่แมนได้เออเฟี้ยวอยู่ชุบไวอ่ะเออ
work เออเฟี้ยวว่ะแมน
ชุบไว้ชุบไว้